จบไปแล้วจ้า แน่นอนนะคะทุกคนเราจะแบ่งคลิปเป็น reaction แล้วก็
Recap
recap นะคะ เดี๋ยวทุกคนมาฟัง recap กันก่อนนะทุกคนส่วน
อืม
reaction ก็ตามที่บอกก็คือ
อืม
<laughs> อ๋อไม่รู้ reaction ก็คือทุกวันพุธเวลา4 ทุ่มจ้า
อ๋อใช่เพราะว่าทุกคนไม่ได้ดูตอนต้นเออโอเค
ใช่ โอเคครับผม เป็นไงบ้างคะไปเพื่อนๆก่อนดีกว่า
น่ารักมัน
น่ารักน่ารัก
เออมันก็ได้ยิ้มเหมือนเดิมเลยนะ
ใช่รู้สึกว่ายิ้มเยอะ
เนาะดูแล้วก็ยิ้ม
ยิ้มเยอะมาก
คือมันไม่ได้เป็นเนื้อเรื่องที่เราต้องใช้สมองเยอะแล้วก็แบบนึกออกปะได้ปล่อยตัวปล่อยใจแล้วก็
เออ ใช่มันดูเป็นเรื่องที่ไม่ได้ตึงเครียดเนาะ
เออใช่เหมือนก็ได้กับความเขาเรียกยังไงความรู้สึกเก่าๆสมัยดูน้องๆว่า
อืม
เออเออเออ
เออมันก็กลับมาหมดเลยอะไรเงี้ย
เป็นแบบ feeling ความรักใสๆแบบ
อืมยังน่ารักในชุดนักเรียนเหมือนเดิมเนาะยัง
ใช
เออ
ดูเข้ากับสองคนเหมือนเดิม
่ เออ คือดูเนี้ยยังไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีเรื่องดราม่าอะไร
ใช่ ให้แบบปวดหัวหรือให้ตั้งตารอว่ากูจะต้อ่งร้องไห้หรือต้องเครียดขมวดคิ้วเมื่อไหร่
ใช ใช่ใช่ใช่ทุกคน
มีแต่รอยยิ้มแบบนั่งยิ้มไม่รู้เลยว่านั่ง react ก็คือไม่ได้พูดอะไรก็คือนั่งแบบยิ้มเหมือนแบบ
เนอะ
ด้วยความที่ภาพด้วยแบบเขาทำออกมาให้มันดูชวนฝันน่ะ
จริง
มันเลยรู้สึกว่าเออมันมีแต่ความสุขอบอวลลอยวนไป
อืม
ตอนแรกมาก็คือเนื้อเรื่องมันก็ ไปเยอะมากเยอะนะสำหรับเรา
เออเดินเนาะ
ใช่
คือแบบกลายเป็นทุกคนรู้จักแล้วทุก
เออ
มีเรื่องยางลบก็คือแบบดำเนินเกิดขึ้นมา
เนาะก็คือได้เกริ่นได้เล่าเรื่องว่าอะไรคือแบบยางลบอะไรคือ
เร็ว
เออ
ความเชื่อของเขากันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ดูเหมือนมันจะ แผงฤทธิ์สำแดง
เอ
ใช่
ฤทธิ์แล
อ
สำแดงฤทธิ์
้ว
อะไรแบบนั้น
จริง
ใช
จริง
พี่ออนเคยดูไหมไอ
่
ว่าจะ
เวอร์ชันญี่ปุ่น
เคย
ญี่ปุ่น
เออพี่นนท์กับเราไม่เคยดูเท่านั้นถ้าพี่เต้ยกับพี่อ้อมน่าจะเคยดู
เคย ใช่ พี่เต้ยดูใช่ไหม
ใช่คือเวอร์ชันญี่ปุ่น
ใช่เราไม่เคยดูเนาะอันนี้ก็นั่นแหละเนาะเป็นการกลับมาดู Gemini Fourth แล้วก็รู้สึกว่าน่ารักน้องๆยัง
อืม
อืม
เป็นตัวละครที่ชวนฝันสำหรับเราอะนึกออกไหม
เออเป็นบทของตัวเป็นบทที่รับผิดชอบได้อย่างดีอ่ะนี่เราก็เลยแบบ
ใช่
เชื่อเขาคือชื่อกองทัพกับ
อืม
กับอะตอม
อะตอม
อะตอมไปแล้วอะไรอย่าง
อืม
ใช่
เงี้ย
คือด้วยบุคลิกของตัวเอกอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าอย่างกองทัพก็คือต้องดู
สมบูรณ์แบบเออ
perfect ดูเก่งดูชวนฝันดูเป็นที่รักของคนอื่นๆเป็นคนดีอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าเออเจ้าเจมีไนน์เล่นก็
เหมาะ
ทำได้ดีนะจังหวะจะโคนการพูดการจาเหมือน
คือแบบ เหมาะ ใช่ น้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ย
ไดอะล็อก ของตัวกองทัพอะเวลาเขาพูดอะเขาจะมีความคิดที่แบบ
อืม
เพื่อนเราจะมีเพื่อน
มีความมาชัวร์มีความแบบเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เราจะในระดับที่เด็กในห้องเดียวกันนะเราจะจำได้ว่าเราจะมีเพื่อนแบบเนี้ยเราจะเคยเห็นว่าเขา
จะให้ความเคารพนับถืออะไรอย่าง
เออเออ
จะมี character แบบอย่างเงี้ย
ใช
มีความเป็นผู้
แบบ
่
นำสามารถ
หนึ่งสองสามสี่ห้
พึ่งพาอาศัย
เออ
า
คือแบบพูด
ได้
เออเป็นเรื่องเป็นราวเออต้องทำอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวต้องทำอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้มันไม่ได้นะครับแบบซื่อตรงต่อความรู้สึกของตัวเองอ่ะแบบเขาคิดอะไรเขาก็จะพูดเป็นเหตุเป็นผลอะไรประมาณนั้น
อะไรก็รู้สึกอยากเชื่อฟังอะไรอย่างงี้ เออใช่ เออ อืมอืมอืม ใช่เออคือด้วยแบบอ่ะสมมติพื้นฐานคือแบบเป็นคนดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
อืม
ไม่ได้คิดอะไรถึงแม้ใครจะอยากมาแข่งกับเราแต่ก็เอออยากช่วยเขาแบบยินดีที่
ใช
เออเฮ้ยเรื่อง
จะช่วยเหลือหรือ
่
นี้มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเอามาล้อกันนะ
อะไรแบบเนี้ย
ไม่ไ
อะไรอย่าง
เออ
ด้มีอคติหรือ
เงี้ย
bias กับสิ่งที่
ใช่ใช
ใช่
มันเกิดขึ้นอะไรอ่ย่างเงี้ย
เป็นคนที่เขาจะแข่ง
อืม
เข้าอกเข้าใจ
ในทุกการแข่งขันน่ะ
อืมอืม
เข้าอกเข้า
ถ้าคุณครูเลือก ถือพาทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
จริงเป็นคนแบบมีเหตุมีผลอะไรเงี้ย
ใช่
ส่วนเจ้าตัวอะตอมที่น้องโฟร์เล่นเงี้ยก็คือเรารู้สึกว่าเขามีความธรรมชาติมากจากที่รู้สึกว่าปกติคือโฟร์ก็เล่นเป็นธรรมชาติอยู่แล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยน้องก็มีการพัฒนาการแสดงขึ้นอีกนะเรารู้สึกว่า
ในอล็อกเขาเข้าปากมากเลยอ่ะเหมือนเขาไม่ได้ท่องอ่ะ
ใช่คือพูด ใช่
มันแบบ
คือ
เป็นเรื่องเป็นราววะ
เหมือนตัวเองเป็นอะตอมแล้วก็เป็นแสดงออกมาอะไรแบบเนี้ยแล้วคือ
เออใช่ แบบ
รู้สึกพูดอะไรก็ดูเป็นธรรมชาติไปหมด
จริง
เออเวลาเขาจะหุย
เลยอะ ใช่ใช่
อะไรที่แบบว่า
แบบการแสดงสีหน้า
แบบ
เออ
ท่าทางอะไรอย่างเงี้ย
เวลาแบบ
แบบ
เวลาแบบเนาะเวลาแบบ
คิดไม่ออกเลยก็คอมแบบเขาต้องคอมโพไม
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ต้องอะไรแบบนั้นอ่ะ
เนอะหรือว่าเวลาช็อตอะไรที่คิดกับตัวเองแล้วแสดงออกมาอะไรแบบเนี้ย
คิดอะไรวะ โอ๊ย ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่ใช่แบบ
เออ ใช่
ไม่ดูไม่ใช่เป็น acting อ่ะดูเป็นธรรมชาติเนาะ
เออใช่ไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ย
เราน่ารักมากๆอืม
กูต้องไม่ใช่ตอนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
จริงจริงคือทุกอย่างแบบเป็น
จริง
ไม่ใช่อะไร
ธรรมชาติมากจริงๆรวมถึงอีกสองนักแสดงที่มาด้วย
เออ เนาะ เออ
โอ้น่ารักมาก
เนาะ ใช่
น้องที่เล่นเป็นไฮก็คือโช
ฮาร์ป
ฮาร์ปก็คือโชกุนใช่ไหม
น้องฮาร์ปก็คือ
กับน้องป่านที่เป็นมัดหมี่
กับน้องป่าน โอ้หน้าตามีเสน่ห์มากเลยอ่ะ
มันมีน่ารักน่ารักมาก
เธอน้องมัดหมี่น่ารักมาก
โห
เนาะ
น่ารักมากๆ
น้องแบบเขามีเสน่ห์มากเลยอ่ะแบบ
เป็น
หน้าตาน่ารักแบบไม่รู้จะพูดยังไง
ตัวละครที่เข้าใจว่าทำไมคนถึงตกหลุมรักเขาได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ทำไมอะตอมถึงตกหลุมรัก
แบบ
ใช่เป็นแบบบุคลิกที่แบบน่ารักแล้วก็แบบโห
มัดหมี่ได้
กล้อง close up เข้าไปนี่คือแบบโอ้โหเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ
ยิ้ม ใช่
เป็นอะไรเป็นรักแรกใน high school มันคืออย่างเงี้ย
ได้นะ
high school sweetheart อะเนาะอะไรแบบนั้นอะ
อืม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 
จริง
ส่วนเจ้าฮาร์ปก็คือเล่นเป็น character เพื่อนที่แบบน่ารักมากรู้สึกสองคนนี้อยู่ด้วยกันแล้วแบบ
เพื่อนคู่คิดเพื่อนคู่คิด
<laughs> ได้จริง
โบ๊ะบะเนี่ย
ร่วมในทหาร
อะตอมกับฮาร์ปอะไรอย่างเงี้ยตลก
โบ๊ะบะดีจริง
จริง
สนุกมากเลยอ่ะ
เนาะ
เป็นไงคะพี่เต้ย
เธอ ก็คือเรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือจุดแข็งของ GMM
อืม
ในการที่ทำซีรีส์วายแล้วเป็นแนว
เออ รุ่นเนี้ยเนาะรุ่น
มัธยมใส
มัธยมใสๆอ่ะเราอย่างที่เพื่อนพูดเลยว่าตลอดการดูอ่ะเรารู้สึกผ่อนคลายมากกับ
ๆแล้วยิ้มไม่หยุดเลย
EP 1อ่ะแล้วก็เป็นการปูให้คนดูได้เข้าใจถึง
เออ โครงเรื่องทั้งหมด
แก่น
เนาะ
เลยเนาะ
เรื่องหลักเรื่องทฤษฎียางลบตางๆแล้วก็ดำเนินเรื่องได้อย่างรวบรัดชัดเจนแต่ว่า
ทฤษฎีอื่ ม อืม
ก็ให้ detail กับคนดูที่ครบถ้วนอ่ะเรารู้สึกว่าเป็น
อืม
EP 1ที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ในแง่ที่
อืม
เล่าเรื่องแล้วก็ได้เห็นถึงพัฒนาการของตัวละครคือตอนนี้
อืม
มันก็เริ่มเห็นแล้วว่าความสัมพันธ์ของกองทัพกับอะตอมเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นจากการที่จังหวะโบ๊ะบะยางลบตกในวันนั้นการเข้าใจผิดกันแล้วสิ่งหนึ่งที่เราชอบก็คือว่า
เข้าใจผิด อืม
ไอ้ดาดฟ้ามันจะเป็นสถานที่ที่สองคนเนี้ยเขาจะชอบมาพูดคุยกันตั้งแต่ในเวอร์ชัน
อ่ะ
อ่
ญี่ปุ่นแล้ว
อืมอืม
า
มันจะเป็นแบบ
อืม
เป็นสถานที่
ดาดฟ้าเอามาเคลียร์ใจเอามาอธิบายความรู้สึกกัน
เออเออเออ แล้วก็จะได้เห็นบ่อยๆใช่ไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้เจอฉากดาดฟ้าบ่อยๆแล้วรู้สึกว่าเขาค่อนข้างทำได้ดีแต่ว่าก็จะปรับให้มันเข้ากับบริบทความเป็นไทยหน่อยๆนึงไหมเพราะว่า
อืมอืม อืม อืม
มันจะเป็นแบบญี่ปุ่นจ๋าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
จริงโอ้น่า
ใช่ไหม
เออ
รักมากเลยอ่ะ
เนาะซึ่ง หนึ่งเลยคืออย่างที่เพื่อนพูดไปอ่ะเราชอบการดีไซน์ character ของตัวกองทัพมากเรารู้สึกว่า
อืม
เจมีไนน์เป็นกองทัพได้สมบูรณ์แบบมากคือ
จริง
อย่างที่โดนบอกว่ามันต้องมีคนอย่างเงี้ยสักคนหนึ่งในโรงเรียนที่เราจะต้องเคยเจอมีเพื่อนแบบเนี้ยที่สม่บูรณ์แบ
ใช
เนาะ
บดีพร้อมไปหมดทุกอย่างนู่น
ที่เราต้องแอบ
และ
นี่นั่น
มองเขาแบบโอ้โห
แล้วเขาเป็น
เออแล้วมันจะมีคนที่ตกหลุมรัก
ทำไมคนนี้มัน ใช
คนสุภาพอ่ะ
่
เออ
น้องเป็นคนสุภาพอ่ะทุกคนเรียนเก่งกีฬาดีสุภาพ
ใช่
อืม
หน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ย
เออใจดีพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นตลอด
ใช่
รัก
เลย
เออแล้วก็
สัตว์อีกอย่างเงี้ย
เออใช่เพราะตี
เออ
character ออกมาให้เรารู้สึกว่าโอ้มันจะเป็นคนนี้แหละที่คนเขาจะแบบไม่ได้มีแต่คนคิดดีอ่ะไม่ได้มีคนคิดร้าย
อืม อืม
เนาะแล้วเขาก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงี้ย
อ่ะนึกออกไหม
อืม
เออ
ส่วนตัวอะตอมก็คือแบบโบ๊ะบะก็คือเป็นแบบเนาะเป็นตัวโบ๊ะบะ
เด็กคนเออเด็กน่ารักน่ารักหลังห้องคนนึง
แล้วเหมาะกับโฟร์อะคือเรารู้สึกว่าแบบ
เออเป็น character ที่น่ารัก
character แบบเนี้ยคือแบบเออเหมาะกับน้องมากจังหวะต่างๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า โฟร์ทำออกมาได้ดีในความแบบรู้ว่าประมาณเนี้ยมันจะตลกรู้ว่าจังหวะเนี้ยมันจะได้อะไรแบบเนี้ย
จริง จริงเราว่าส่วนหนึ่งด้วยการที่พอมาทำงานกับพี่โอใช่ไหมคือพอ
อ่า คนที่แบบสนิท
รู้จังหวะรู้
สนิทกันรู้จังหวะ
เข้าขา
ว่าอยากได้แบบ
กัน
กัน
ไหน
คือจากที่ดูอะเรารู้สึกว่าจังหวะในการกำกับอะมันจะมีกลิ่นอายของความเป็นแฟนผมอยู่ประมาณหนึ่ง
ใช
อ่ะ
ก็คือ
อ่ะใช่
่
ด้วยความที่มันจะมีแบบในแฟนผมอะมันจะมีการหยอดมุกมาบ้างเป็นระยะระยะนึกออกไหมถ้าเกิดว่าทุกคนจำได้เนาะ
อืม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 
มีมุกอะไรระยะอันนี้มันก็จะพอมีมุกที่แบบว่า
ใช
ให้ได้กลิ่น
่
คือจังหวะเขาดีมากกับการที่
ใช่
จะใส่มุกตรงไหนอย่างงุ้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงอันนี้ยังรู้สึกว่าพี่อู๋ยังทำได้ดี
เนาะกับสไตล์ที่เป็นแบบมัธยม
เหมือนเดิมเลย
แล้วเหมือนเขา
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เข้าขากันเนาะแบบเขาก็จะรู้ว่าผู้กำกับ
ใช่
ต้องอยากได้แบบ
ต้องการแบบไหน
อื
นี้แบบ
แล้วก็
ม
ธรรมชาติอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
น้องๆก็รู้ใจว่าผู้กำกับต้องการแบบไหนที่แสดงออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือจังหวะการตัดต่อเอยอะไรเอยเรารู้สึกว่าเออลงตัวเนาะแบบ
อืม
มันมีช็อตที่แบบ ตลกจะมีช็อตที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะโรแมนติกเปล่าวะอะไร
อืม
เขินก็มีคือ
แบบเนี้ย ใช่
อย่าง EP เนี้ยมันไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวามากแต่เรารู้สึกเขิน
ครบรสนะ อืม
น่ารักน่ารักเออ
กับการแสดงของทั้งสองคน
อืมอืม
มวลอารมณ์
มากอะ
อืม
ทั้งหมด
คือแล้วแบบพอแบบหน้าโฟร์ใกล้ๆก็คือแบบน่ารักแบบ แล้วยิ่งเวลาทำแบบหน้าแบบ เหม็นเหม็นเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอ็นดูมาก
จริง น่ารักน่ารัก
แล้วแบบฝ่ายเสน่ห์คือแบบตาตึงใจแบบตรงไหนที่แมงวันเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย
อืม นี่ชอบนะที่เขาแต่งหน้าแบบซีดๆแต่เราก็ตั้งใจทำให้มันชิคปะวะแต่เออเด็กมัธยมก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ
น่ารัก มันประมาณนี้เนาะแบบเบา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 
เออแบบมันเออแบบเบาๆมันไม่ได้ต้องรู้สึกว่าแบบ
เออ แต่งหน้าจัดอะไร
ใช
ๆเอออันนี้คือแบบธรร่มชาติ
อย่างเงี้ย แล้วมีความเป็นธรรมชาติ
อืม
จริงทั้งแบบทั้ง EP เนี่ยแบบว่าแม้แต่น้องผู้หญิงแม้แต่
อืม
ใช่
น้องมัดหมี่ก็แต่งหน้าเป็นธรรมชาติมาก
ใช
ใช่ดู
ที่แบบว่า
่
เป็นแบบเด็ก
ดูแล้วมันสมวัยกับ character ของ
อืมอืม
อืมไม่ได้มาแบบโห
ความเป็นเด็กมัธยม
อืม
กลอสชมพูอะไรอย่างเงี้
อืม
เออ
ย
นี่ว่าอะไรอย่างหนึ่งนะไม่งั้นอ่ะมันคงจะจัดไปเพราะว่าด้วย setting อ่ะมัน
ใช่
ฉูดฉาดมาก
มันฉูดฉาดมาก
สีตึกสีนู่นสีนี่อ่ะมันฉูดฉาดมาก
ฟ้าเป็นฟ้ามากเลยเนาะในแบบในซีรีส์เรื่องนี้
เออ จริง
จริง
และยิ่งมาตอนที่บนดาดฟ้า อีพระสุดซีนสุดท้ายเอาฟุ้ง
โห
ฟุ้งมาก
แบบโอ้โห
คือมันเขาต้
จังหวะชวนฝันสุดๆจริง
องผ่านการเกรดแบบหนักหน่วงมากอ่ะเพื่อที่จะให้ได้
ฟุ้งแบบ
feel แบบ
ฟุ้งจริงฟุ้งฝันเออ
เรารับสารอยู่อย่างนี้เรารู้สึกว่าโอ้โหมันเราอยู่ในฝันเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
จริง เออแล้วนี่เขาว่าเรารู้สึกถึงแบบหินของความแบบว่า
เนาะ แอบชอบ
แบบ
คือรู้สึกว่าแบบกองทัพกับฮาร์ปอาจจะมีอะไรที่คล้ายๆกันหรือเปล่าทำไมเขาถึงแบบว่าเรื่องสมุดอะไรอย่างงี้ที่เขาดูพูดว่าแบบ
ใช่ หมุด เพราะว่าเรายังไม่รู้ชื่อจริงของฮาร์ปเลย
เข้าใจผิด ของฮาร์ป ใช่ดูแบบว่า คนเท่ๆแบบเราก็อย่างนี้แหละเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะหรือว่ามันจะมีความแบบ
เออ นั่นสินั่นสิ
เข้าใจผิดอะไรใดๆหรือเปล่าอันนี้คือคนต้องกันใช่ปะ
เออ เขากั้นเขากั้น
อันนี้คนต้องกันใช่ปะเออนั่นแหละคือเราไม่รู้ว่าเขาทำเหมือน feel แบบเหมือนกัน
เหมือน
อะไรยัง
มากน้อย
เวอร์ชัน
ไงเออเออใช
ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย่ แต่อันเนี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะมีอะไรบางอย่างหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอ
ต้องรอ
ต้องรอ
ดู
ติดตามใน
ดูเนาะ
EP ต่อๆไป
แต่เป็นการเปิดมาที่รู้สึกแบบ fulfill มากคือเนาะการที่ได้ดูซีรีส์แบบ
Fulfill
อืม
เราไม่ต้องคิดมากอะ
รู้สึกว่ามันแบบมาดูเพื่อฮิวใจอะนึกออกไหมเออ
เนาะไม่มีแต่ความน่ารักจริงๆยิ่งฉากปั่นจักรยานแล้วคือแบบเสียงปิ๊บปิ๊บดังอะนึกออกปะ
ใช่ โอ้โหปี๊บอะน่ารักมาก
น่ารักเอาแมวไปเลี้ยงเองอะโอ้ย
เออแล้วก็แบบ
แหมแล้วไงอะตอมก็คืออวยคนเอาไปเลี้ยงสุดต้องเป็นคนดี
เออ
ใช่
อะไรอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วก็คืออะตอมแต่ว่าหนูอะตอมอะหนูต้องพูดอย่าให้เขาคิดมากลูกนึกออกปะ
ใช่
พูดอะไรเขาคิดหมด
พูดอะไรอะเขาคิดหมดเลยเขา
พอเป็นกองทัพอะ
คือเขาเข้าใจผิดนะเข้าใจปะ
เออ
คือสิ่งที่พูดอะแบบ
แล้วคนดีเขาก็จะไม่ปฏิเสธเขาจะเปิดโอกาสไงขอทำความรู้จักเธอก่อนได้ไหมเดี๋ยวเราจะ
เออ
มึง
ค่อยมาเนี่ย
เออมึง
มึง
นึกออกปะ
ช็อตสุดท้ายคือน่ารักมาก
มึงแล้วคืออันเนี้ยคือแบบ ถ้าเป็นความจริงอะโหกูอึ้งมากเลยนะแบบโคตรแฟร์เลยกับการที่แบบว่า
เออ ยังไม่ปฏิเสธแต่
เออคือ
ไม่
ว่ารอ
เขาไม่ได้ไป
ปฏิเสธ
ขอรู้จักตัวเธอก่อนนะเดี๋ยวเราจะค่อยมาบอกนะรอเราหน่อยแบบโว้ก็จะมีใครเป็นคนแบบนี้อยู่บนโลกอีกหรออะไรอย่างเงี้ย
เสธ เออเออ จริงจริง
เนาะมันดู
มันน่ารักมาก
น่ารักมาก
แล้วนึกถึงตอนที่แบบสมัยอยู่มปลายแล้วเพื่อแอบรักแต่มัน
เออ
เออ
ไม่มีใครเลยเพื่อนไม่ได้แอบรักเพื่อน
ใช่
เออ
นั่งข้างกันอะไรเงี้ยไม่มีนะ
จริง
อุ้ย
เพราะว่าในห้องแบบ
ไปเออยิ่งกันเถอะ
หญิงล้วน ผู้หญิงเยอะ
อุ้ยเออผู้หญิงเยอะห้องเต้ย
ไม่มีกรีดอย่างงี้นะ เศร้า
ไปกรีดคนอื่น
เออไปกี้
ไปกรีดคนอื่น
เออ
คนอื่น
อะไรก็ไม่รู้อะเธอ
อืม สนุกมากทุกคนดูเพลินมากรู้สึกผ่านไปไวมากเลยครับ
จริง
EP นี้
ใช่นะคะก็
จริง
ถือได้ว่าเป็นการ เปิด
เออ
เปิดซีรีส์มาที่ประทับใจมากแล้วก็เขินมากๆจริงทุกคนนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยและเป็นกำลังใจให้ทีมงานผู้กำกับแล้วก็น้องๆ
จริงรู้สึกอิ่มเอมมากๆเลย เนาะฝากด้วย
นักแสดงทั้งคน
ทั้งสองคนนักแสดงทุกคนด้วยนะคร้
ใช่แล วัเปียงปังเปียงปังเนาะวันนี้ที่เราอัดก็คือเหมือนเขามีคอนเสิร์ตคู่ขายด้วยนะ
บ
อ่า
บัตร
เรา ทุกคนคือโหน้องแบบบัตรหมดแบบไวมาก
ใช่
เพิ่มลงเพิ่มรอบอะไรอย่างงี้เนาะเออก็นั่นแหละขอให้น้องดังๆปังๆขึ้นไปอีกเนาะ
จริง
เย
ใช่เก่งมาก
จริงเก่ง้มากทั้งสองคนเลย
เก่งมากทุกคนนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวไว้
จริง
EP หน้าเรามาติดตามกันใหม่เรื่องราวจะเป็นยังไง ดูจากตัวอย่างแล้วก็คือโมเมนต์ฉ่ำแน่นอน
เออเข้าใจผิดคิดกันไปใหญ่แล้ว
เออ โอ้โห ละครเวทีมาเขินแน่
ยังไง เออจริง
จ้ะนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้พวกเราทั้ง3คนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ
รอดูเลย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย